อย่าผยองจนทำให้ตัวเราเองลำบากโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เปรียบเสมือนไก่ ไก่เมื่ออยู่ในคอกอยู่ในเล้า ไก่บางตัวที่มีกำลังมีอำนาจ คิดว่าตัวเองต้องมีชัยชนะ และเป็นเจ้าของเล้า เพราะฉะนั้นมันจะจิกจะกัด จะทำทุกวิถีทางเพื่อแสดงอำนาจและแสดงพละกำลังที่ยิ่งใหญ่เหนือไก่ตัวอื่นจนกระทั่งไก่ตัวอื่น หมดเรี่ยวหมดแรงไม่สามารถที่จะสู้ได้ เมื่อไก่ตัวที่ชนะรู้ว่าข้าเนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ ก็บินแล้วก็ประกาศก้องเลยว่าข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ข้าคือผู้ที่เข้มแข็งข้าคือผู้ที่แข็งแรง ในขณะเดียวนั้นเอง พญานกอินทรีได้บินโฉบมาพอดี แล้วพญานกอินทรีครับสายตาของเขาจะคมเฉียบกว่าสายตาของมนุษย์ถึงหกเท่า ง่ายๆเลยก็เห็นแน่นอนเจ้าไก่ตัวนี้ มันกำลังจะยืนท้าทายอะไรบางอย่าง โดยที่ไก่ตัวนี้มันไม่รู้เลยว่าจะมีภัยใกล้ตัวมาถึงมัน และเมื่อถึงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะพญานกอินทรีก็บินลงมาตะครุบร่างไก่ตัวที่ชนะที่อยู่บนปากเล้านั่นเอง เอาไปกินเป็นอาหารได้อย่างสบาย เปรียบเสมือนคนนะครับ คนเมื่อผยอง คนเมื่อชนะ แล้วแสดงถึงแสนยานุภาพ แสดงถึงความอหังการของตัวเอง แน่นอนครับ ย่อมเป็นเป้าประสงค์ของผู้ที่ไม่ประสงค์ดีแน่นอน และถ้าคุณพลาดคุณเผลอเมื่อไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นเช่นเดียวกับไก่ตัวนี้เป็นได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราชนะ เมื่อเรารู้ว่าเรามีชัย เราก็ควรที่เจียมเนื้อเจียมตัวสงวนเนื้อสงวนตัวเอาไว้บ้าง มันก็จะทำให้เราเองอยู่รอดปลอดภัย โดยที่ไม่มีใครมาทำร้ายเรา จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ